สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ tor ka toey in aus ช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียจ้า วันนี้นะคะดิฉันก็มาออกกำลังกายนะคะ ที่ Botanic Park ที่เดิมนะคะ มาขี่จักรยานออกกำลังกายได้ 3-4 วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่น Tinder นะคะ เรามาศึกษาก่อนว่า Tinder คือแอปพลิเคชันอะไร แล้วก็ใช้ทำอะไรนะคะ มาดูจุดประสงค์หลักของแอป Tinder กันนะคะ
มาจ้า วันนี้เราจะสอนการเล่น Tinder นะคะ เข้ามาเลยนะจ๊ะ กดเข้าไปเลยจ้า ติ๊กติ๊ก ใครยังไม่มีไปดาวน์โหลดก่อนนะคะ เข้ามาเลยนะจ๊ะ มันมี 3 อย่างให้เลือกนะ เข้าด้วยระบบ Google เข้าด้วยหมายเลขโทรศัพท์ เข้าด้วย Facebook นะคะ เราขอเข้าด้วยหมายเลขโทรศัพท์ดีกว่านะคะ
เข้ามาแล้วนะ มันก็จะให้ส่งรหัสเข้าสู่โทรศัพท์ของเรานะ เราก็กรอกรหัสเข้าไปนะคะ ต่อไปก็กรอกอีเมลของเราเข้าไปนะจ๊ะที่รัก อีเมลอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ มาต่อไปมาใส่ชื่อกัน อยากได้ชื่ออะไรใส่ลงไปเลยค่ะ ขอให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ เพราะคุณอยากได้ฝรั่ง คุณต้องใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ จะบอกให้ว่าแอปเนี้ย คนที่เล่นอยู่ไทย คนไทยเยอะมาก ถ้าไม่ชอบคนไทยก็ปัดซ้ายนะคะ ถ้าชอบปัดขวานะคะ เพราะเล่นที่ไทยต้องมีคนไทยเยอะอยู่แล้วนะคะ เราเอาชื่อนี้แล้วกันนะคะ ลองยกตัวอย่างนะคะ ริต้านะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดเลยจ้า อันนี้เราก็แอบเดาๆเอานะ ไม่ได้ใส่ของจริงนะคะ เลือกเพศเลยนะ เลือกเพศจ้ะ เป็นผู้หญิงก็เลือกผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าไปเลือกว่าตัวเองเป็นตุ๊ดนะ ต่อไปเลือกรสนิยมทางเพศเราชอบใคร เราเป็นผู้หญิงเราต้องชอบผู้ชาย ชอบเพศตรงข้ามนะคะ ถ้าเป็นกระเทยก็ต้องชอบผู้ชายเพศตรงข้าม ไบเซ็กชวล อะไรก็ว่าไป เป็นเกย์ เป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้มีให้เลือกกี่อันล่ะ เลือกได้หลายอันนะคะ สำหรับคนหลากหลายทางเพศนะคะ ดิฉันก็จะเลือก2อันนะคะ
แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันหาคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่เดทคู่ยงคู่เย คู่อะไรของคุณคุณจะนัดมาเยเย่ก็เรื่องของคุณนะคะ อันนี้คือเราจะเจอผู้ชายในระยะทางที่เรากำหนดนะคะ มีตัวบอกระยะทางเดี๋ยวดิฉันจะบอกทีหลังอีกตั้งหากนะคะ ขอสร้างบัญชีก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยไปดูนะคะว่าตัวบอกระยะทางเป็นยังไงนะคะ ก็คือแชท นัดเดทเลยอ่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไป รอไอ้พวกอยู่ต่างประเทศนะคะ ต่อไปเลย แสดงให้เห็นผู้ชายนะคะ อันเนี้ยแสดงให้เห็นผู้ชาย ถ้าเรากดแสดงให้เห็นผู้หญิงมันก็จะโชว์แต่ผู้หญิงนะ กดต่อไปเลยนะคะ สถาบันการศึกษาล่ะ อะไรก็ได้ พิมพ์ไปเลย ความสนใจนะจ๊ะ
Oh, right. Touchdown.
ทำอาหาร
Oh, and Kate, I got some of the guys to help me fix that leaky roof.
ท่องโลก ตกปลานี่เอาอะไรก็ได้
And you unpack the boxes?
Oh, yeah. And I found these pillows. The cashmere
ได้แค่ 5 อันเองนะ
Petit à petit,
นะคะ เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มรูปนะจ๊ะ
little by little, the bird
เพิ่มรูปนะจ๊ะ กดเข้าไปเพิ่มรูปเลยในแกลเลอรี่นะคะ จะเพิ่มอะไรก็ได้ เอาลองเพิ่ม
You
เพิ่มกี่รูปก็ได้นะ มีจำกัด 9 รูปนะคะ
I just think we may be losing.
รูป ที่ลงเนี่ยก็อย่าว่าหวามมากนะ เดี๋ยวจะโดนบล็อกนะคะ
Don't tell me how to raise my
เวลาแชทก็พยายามอย่าโชว์อะไรมากๆนะคะ เพราะว่าขอไลน์ขออะไรไปโชว์กันทีหลังเอานะคะ เดี๋ยวโดนบล็อกง่ายๆ เอามาจากไหนล่ะเนี่ย
Doesn't make me any less their father or a man.
Of course not.
I'm not dumb.
นะคะ อันนี้นะคะ
Work and slave
เห็นไหม
I may not have
เรามาแก้ไขโปรไฟล์เราก่อนนะ เห็นตัวรูปคนขวามือไหม มาแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะคะ
Hurtful, low, low.
เนี่ย ข้างล่างคุณเนี่ยนะคะ เนี่ย
Low.
บางทีก็มีเสียงหนังแทรกเข้ามานะคะ ตามไม้ดูหนังอยู่ เอาพิมพ์เข้าไปเลยว่าคุณอยากจะได้อะไร ฉันอยากเจอผู้ชายจริงใจ ฉันอยากเจอสามีในอนาคตของฉัน ฉันอยากเจอผู้ชายที่รักฉันจริงๆ แต่งงาน ดูใจก่อนแต่งงานก็พิมพ์ไปเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะให้สแกมเมอร์มาคุกคามตัวคุณนะคะ ให้คุณวงเล็บไปด้วยว่า no scammer หรือว่า go away scammer ไปไกลๆฉันเลยไอ้สแกมเมอร์นะคะ มันก็จะกลัวเราได้ระดับหนึ่งนะคะ มันก็จะไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ หาเรานะคะ ออกแล้วเข้ามาตรงนี้เลยค่ะนะคะ มาดูผู้ชายกันค่ะ มาตรงนี้นะคะเนี่ย กดเห็นผู้ชายไหมกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ
Leonardo Montenegro.
เขามีกี่รูปนะคะ กดเข้าไปดูนะคะ
He was murdered by a shark
กดเอามือแตะ แตะแตะเอา 39 ปีห่างออกไป
in your district, sir.
Haven't had a shark attack around here for 4 years.
4 กิโลเมตรนะคะ
Don't you have to check with other police stations?
Lady, I promise you, if anyone's gonna hear about a shark attack, it's gonna be me.
นะ คะ ออกนะคะ
Good luck.
ไม่เอานะปัดซ้ายนะ ถ้าชอบนะปัดขวานะคะ ปัดขวาคือชอบนะคะ
Sorry about tonight.
ชอบปัดมาทางขวานี่นะคะ
I'm to apologize.
คือชอบนะ คะ
No, I really need to keep my side of the street clean and
นะคะ คือ ชอบนะคะ
help a little
อุ้ยนี่ผู้ชายเยอะมาก
I overreacted.
นะคะ Tinder นี่จะเป็นการเล่นหาผู้ชายที่อยู่ในระยะที่เรากำหนด
I
นะ
Well, you've been working so hard and
นะคะ ระยะที่เรากำหนดมานี่ดิฉันจะ พาทำนะคะตั้งค่านะคะ
I don't think you how I can help. So I told the police and she's okay with me picking up a few of her shifts.
มาตั้ง ค่านะคะ เล่นอยู่ที่ไทยก็กำหนดระยะเท่าไหร่ก็
Yeah, I'm not being selfish.
ตำแหน่งของฉันปัจจุบันเห็นไหมนี่นะคะ ระยะทางสูงสุด คุณจะเอาใกล้ๆคุณก็ได้อะ
Another sugar.
ฉันไม่อยากเจอผู้ชายที่มันไกลฉันอะลำบากไป
Oh, and I'll take the kids over Sunday so you can study.
หากันเอา ลองหาใกล้ๆนะคะเอา
By yourself? I can't.
ประมาณสัก6 กิโลเมตรนะคะ
Actually,
เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปเลย
That's okay.
นะคะ
I do not like blood.
All right, take it easy. You're okay.
คลิกมาอีกนะคะ นี่นะคะ
Wash
นี่ห่างออกไปกิโลเมตรหนึ่งนะคะไบเล่
You're not gonna faint.
อายุ 21 ปีนะคะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะ แต่ไม่ชอบนะคะ เด็กที่นี่มันพูดยากนะคะ พูดยากมากน่ารำคาญ
Professional.
20 stitches?
นะคะ
Help me.
การลงรูปลงอะไรก็อย่าให้โป๊เกินงามนะคะ
Oh, what the hell are you doing?
นะคะสมมติว่า
Cleaning your cut, my God.
คุณจะส่งข้อความให้เขาก็ต่อเมื่อคุณแม ทกับเขานะคะ
I got this. I took a whole class on it.
ก็คือ เขาปัดชอบคุณและคุณก็ปัดชอบเขานะคะ ชื่อของเขาก็จะเด้งเป็นกลมๆขึ้นมา คุณก็จะสามารถส่งข้อความหาเขาได้นะคะ ข้อความมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ใครมากดไลค์ฉันมั่งเนี่ย ตั้ง3คนเห็นไหมคะ แต่เราจะดูไม่ได้นะ ถ้าเราไม่จ่ายเงินเรื่องคนกดไลค์ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้กดไลค์ไปเลยชอบใครกดไลค์มั่วๆไปเลย มันแมทช์เราก็สามารถคุยกับเขาได้เองนะคะ เอาจะให้ดูผู้ชายเห็นไหม มีแต่เลิศๆเห็นไหมนะคะ อันนี้เล่นอยู่ออสเตรเลียก็จะมีแต่ฝรั่งนะคะ
Wow.
นะคะ เอาเป็นว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันนี้ก็สามารถทักมาได้นะคะ
มันจะเป็นแชทที่หาคู่ได้ง่ายง่ายมากนะคะ แล้วคุณก็ค่อยไปสานต่อเอาละกันทีหลังว่า เขาชอบคุณไหมคุณชอบเขาไหมคลิกกันไหมนะคะ
นู่นนะ
Wait.
แม่เจ้าโว้ย
You can sleep inside, downstairs on the couch.
นี่เล่นไปเล่นไปอะไรมันก็จะปลดล็อกเราไปเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยเห็นไหมเนี่ยเรากดชอบเขาคือเนี่ยคือมัน match นะคะ match ก็คือเราไปดูข้อความได้เห็นไหมเนี่ย เราก็จะสามารถส่งข้อความหาเขาได้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่ส่งข้อความมาหาเราแล้วหรอ อุ๊ยทำไมมัน match เยอะอย่างเงี้ย อุ๊ยตายแล้วมีแต่คนชอบฉันอุ๊ยตายแล้วอุ๊ย match นี่คือคนกดไลค์เรา นะคะคนปัดไลค์เรานะ แอปนี้ห้ามลงรูปโป๊นะคะ ห้ามคุยห้ามพูดคำหยาบนะคะห้ามค้าประเวณีส่งราคานะคะแล้วก็มีใครมีข้อสงสัยประการใดนะคะอยากจะถามเกี่ยวกับแอปนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปวิ่งมาดูบรรยากาศโบทานิกการ์เด้นที่เราไปวิ่งมานะคะ แมคคายโบทานิกการ์เด้นนะคะหรือสวนพฤกษชาติประจำเมืองแมคคายนะคะ มาขี่จักรยานดูสิเห็นไหมจะเห็นจากข้างทางนี่กอไผ่เยอะมากเลยนะคะ ถึงหน้าหน่อไม้นะดิฉันอยากจะเก็บมากๆเลยนะคะแต่กลัวโดนตำรวจจับนะคะ ที่นี่ก็คือโอ๊ยหลายอย่างอะทั้งผัก ทั้งผลไม้ทั้งอะไรเยอะมาก ถามว่ามะม่วงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ หวงเนาะเราก็สามารถเก็บกินได้นะถ้าเป็นมะม่วงมะขามอย่างเงี้ยแต่หน่อไม้เราก็ยังไม่เคยสับไปเลยนะแต่เราก็กลัวๆนะเผื่อตำรวจมาเจอหรือเผื่อเจ้าหน้าที่อุทยานมาเจอนะคะแต่เห็นไหมคะมะม่วงกำลังออกช่อนะคะ หมดหน้าหนาวเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะก็รอทานมะม่วงเนาะ มะม่วงเขาก็ไม่ได้หวงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้านะคะ ที่นี่มีทั้งนกน้ำนะคะมีทั้งสัตว์น้ำผักบุ้งก็มีนะคะในคลองบางครั้งดิฉันก็ไปเก็บผักบุ้งนะคะแต่ก็แอบแอบซ่อนๆเอาเนาะเผื่อกลัวหัวหน้าอุทยานเขาไม่ให้เก็บนะคะ
ไม่เพียงจะวิ่งออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถมาดูนกน้ำได้นะคะ นี่ ทั้งนกเป็ดน้ำทั้งตัวเหมือนไก่ตัวอะไรก็ไม่รู้มันไก่ นะคะ เต่าก็มีนะ เต่าเยอะมาก เห็นไหม หูกี่ตัวน่ะ 1 2 3 4 5อุ๊ย เต่าเยอะมากค่ะ นะคะ ที่นี่ก็ยังมีน้ำตกขนาดเล็กด้วยนะคะ ชื่นใจจังเลยเนาะ เห็นธรรมชาติแบบนี้เนาะ ชื่นใจจังเลยจ้า แต่ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ คือมันกว้างมากอ่ะ กว้างมากเลยนะคะที่รัก สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ คือแล้วก็ทางเขาไม่ใช่เป็นเส้นเดียวไปนะ คือมันมีทางขึ้นทางลง คือหลายแยกมากอะนะคะ สำหรับคนชอบปั่นนะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะเขียนบอกด้วยนะว่าที่นี่มีพืชพันธุ์อะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง มีผีทรงผีเสื้อ มีดอกไม้ มีพืชพันธุ์ สวนพฤกษชาตินะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามี พืชน้ำอะไรบ้างนะคะ ลากูนไลฟ์นะคะ ก็จะมีพวกปูนะคะ พวกปลา เห็นไหม ปูปลาตุ่นปากเป็ด แมงระงำบ้านเราก็มีนกเต่า หลายอย่างนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกว่า from then until now จากประวัติศาสตร์เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย Can you see it นะคะ จากภาพเก่าเรามาดูตรงนี้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะคะ ให้ดูอ่ะ เปรียบเทียบกัน นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแท่งประภาคารเก่านะคะ คืออันนี้นะคะ เหลือแต่ซากปรักนะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ